ครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปในการคลิกอัตโนมัตินะครับ ซึ่งได้ทั้งการคลิกและการ swipe นะครับแล้วก็สามารถเซตค่าได้หลายจุดนะครับ พร้อมกันเหมือนที่ผมทำให้ดูที่ต้นคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ ชื่อแอปนี้เลยนะครับ Auto Clicker นะครับ Super Fast นะครับอ่าเดี๋ยวผมสรุป ฟังก์ชันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวกดติดตั้งก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้หลักๆ แล้วเนี่ยก็คือ ทำการได้ทั้ง จะเป็นแบบคลิกนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็ swipe ก็ได้แล้วก็รองรับแบบหลายจุดด้วยนะครับ แล้วเขาไม่ต้อง root นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือ Android เจ็ด เป็นต้นไปนะครับ สรุปสั้นๆแค่นี้นะครับ โอเคเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองเซตกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ ลองตัวอย่างให้ดูเกม สอง ประเภทนะครับ เกมที่จะมาลองแบบ สำหรับการ คลิกนะฮะก็เดี๋ยวจะใช้แท็บ Titan เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเกมมันโหลดนะครับ ขึ้นมาก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้มาด้วยนะครับ อ่าแล้วกดตัวนี้มานะครับ ขั้นตอนแรกสุดเลยเนี่ยที่สำคัญที่สุดอนุญาตให้ครบนะครับ อันแรกเราเนี่ยเรามากดอนุมัติอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อให้แอปเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่าให้แอปเนี่ยทำงานอยู่บนสุดนะครับ อนุญาตสิทธิ์เสร็จแล้วกด back กลับมานะครับ แล้วเราก็กดเริ่มต้นนะครับ อ่าเขาจะวิ่งมาให้นี่อีกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่บริการที่ติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่เจ้า Auto Clicker นะครับ ไปอนุญาตสิทธิ์มันด้วยนะครับ มือถือแต่ละรุ่นอาจจะขึ้นหน้าจอเหมือนกันนะครับ แต่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะพาเราไปเองนะครับ ว่าให้ไปอนุญาตตรงไหนบ้างเรากดตกลงมานะครับเสร็จแล้วเรากด back กลับมานะครับ back กลับมาอีกนะครับ โอเคเขาจะขึ้นหน้านี้นะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ย่อไปก่อนนะฮะเรากลับเข้าไปที่เกมนะฮะเดี๋ยวผม เกมน่าจะโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้นะครับผมจะเซตนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราสามารถย้าย แถบตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการแตะที่ปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถลากได้นะฮะ อันแรกเนี่ยผมจะเซตการตั้งแบบคลิกอัตโนมัติก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะผมจะตั้ง ห้า จุดนะครับ การตั้งจุดอัตโนมัติเนี่ยเพื่อนๆแตะมาที่รูปบวกนะครับ แล้วแตะหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้หนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมฮะหนึ่งจุดนี้มานะครับ ผมจะเอาจุดแรกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะอีกทีหนึ่งนะครับ จุดที่สองนะครับ สามนะฮะ สามเนี่ยเอากลางกลางหัวมันเลยนะครับสี่นะฮะก็เราตั้งกราดนะครับเพื่อจะให้มันเก็บเหรียญได้สะดวกนะครับนี่นะฮะให้เดี๋ยวจัดเรียงหน่อยนะฮะ ให้มันกระจายกระจายนะครับ โอเคอันนี้เซตไว้ห้าจุดแล้วนะครับก็หลังจากที่เราเซตแล้วเนี่ยเราทำการ กดรันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะปรับความไวนะครับเพื่อนๆสามารถกดมาที่รูปเฟืองนะครับ รูปเฟืองตรงนี้นะฮะ อันนี้ปรับความไวในการคลิกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาเซตที่ในส่วนของ ความเร็วในการคลิกอัตโนมัตินะครับ โดยปกติค่า default เนี่ยเขาจะค่าพื้นฐานเนี่ยเขาตั้งไว้ที่สามสิบถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกช้าไปอะฮะก็อาจจะใส่ค่าเพิ่มแล้วเป็นห้าสิบหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะคืออย่าใส่เยอะมากไปบางทีเครื่องอาจจะค้างครับให้ค่อยๆเพิ่มนะครับเพิ่มทีละสิบ ยี่สิบเนี่ย เมื่อเราใส่ค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกด กลับมาที่ตัวเกมได้เลยนะครับอ่าแล้วลองกดใหม่นะครับ นะมันก็จะรัวเร็วขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการใช้แบบ สวิป เอ้ยใช้แบบคลิกนะครับคลิกอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆสามารถทำการเซฟค่าที่เราตั้งค่าไว้ได้นะเพราะว่า ในบางกรณีเราเอาไปใช้เล่นหลายเกมนะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตค่าใหม่นะวิธีที่เราจะเซฟค่านะครับก็เพื่อนๆกดมาที่ รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆกดมาที่บันทึกการตั้งค่านะครับ อ่ะตรงนี้นะฮะก็สล็อตตัวนี้อ่ะสมมติว่าผมตั้งไปนะครับแท็บไททันนะครับ สองนะฮะอ่ะกดเซฟไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตั้งค่าอีกเกมหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะลบทิ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดปุ่มลบตรงนี้ออกได้เลยนะครับผมขอเคลียร์ข้างนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ฮะอ่า เดี๋ยวจะลองอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งเกม ในเกมนี้จะเป็นลักษณะการลากนะครับก็คือจะเป็นการสวิปนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแตะมาที่รูปมือนะครับ นะครับจะเป็นแทนค่าการสวิปนะครับเพื่อนๆแตะหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้มาสองตำแหน่งนะครับหนึ่งกับสองนะครับอย่างเกมเนี้ยเอ่อเราจะต้องทำการลากนะครับเพื่อให้ได้แต้มนะครับอ่าเนี่ยผมจะลากนี่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะเซตค่านะฮะหนึ่ง สองนะฮะแล้วก็ถ้าเราจะสร้างจุดเพิ่มเราก็กดแตะมาที่รูปมืออีกทีหนึ่งนะครับเราจะได้ต่อไปเราจะได้สาม สี่มาอีกนะครับก็เดี๋ยว ลากนี่มานะครับ นี่สี่อยู่นี่นะฮะ สามอยู่นี่นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะเซตแปดจุดนะครับตัวนี้ อ่าเราจะได้ห้า หกมาอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมเอาหกไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ห้าไว้นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น แท็บนะครับแล้วก็เดี๋ยวตำแหน่งเจ็ด แปดแล้วก็กดแตะมาอีกทีนึงนะครับเราจะได้เจ็ดกับแปดมานะครับ อ่าแปดไว้นี่นะฮะ เจ็ดเอาไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองกด run ดูเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เซตเสร็จแล้วนะครับ กด run ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดี อ่า reset คะแนนก่อนให้มันเป็นศูนย์นะครับ อ่าคะแนนเป็นศูนย์แล้วกด run ดู ตัวนี้มันก็จะทำการ โซลคะแนนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันช้าไปนะครับ เราปรับความเร็วได้นะเดี๋ยวผมกด pause ก่อนนะครับ กด pause แล้วก็ มากดรูปเฟืองนะครับ กดรูปเฟืองเสร็จตรงนี้นะฮะเรามาปรับค่านะครับ ปรับความเร็วอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ปกติเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่สามร้อยนะครับ ซึ่งมันช้านะฮะก็เดี๋ยวผมตั้งเป็น อะไรอ่ะสามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็นสามเดี๋ยวขยับไปเดียวไปก่อนนะ โอเค ผมตั้งเป็นสามแทนนะฮะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราสามารถกด back กลับมาที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองกด run ดูใหม่นะครับ เป็นไงครับ ไวเวอร์ครับแป๊บเดียวนี่วิ่งมา เป็นหมื่นแล้วครับ นะฮะวิธีการเซตก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลิกใช้นะฮะเราก็กดปิดตัวแอปไปนะฮะตอนแรกกด pause ไปก่อนนะฮะนี่นะฮะเขาสามารถกดตัว X ตัวนี้นะครับ ตัว X เนี่ยสามารถทำการปิดแอปไปนะครับ เพื่อบางทีแบบมัน รกหน้าจอนะครับ มันรกหน้าจอแล้วก็ตรงนี้เขายังมีไอคอน มาให้เราอยู่นะฮะก็คือเอาไว้ลากตรงไหนในจอก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันยังรกจออยู่เพื่อนๆก็แตะมาที่นี่ครับมันจะมีไอ้รูปเครื่องหมาย X เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดปิดไปนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เวลาจะเข้าแอปครั้งใหม่ก็ไปกดที่ตัวไอคอนตัวแอปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะฮะก็ลองดูนะฮะส่วนการบันทึกการตั้งค่าเนี่ยที่ผมบอกเซฟไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดเซฟให้ดูนะครับ เพราะอย่างตอนนี้ไอ ไอค่าที่ผมตั้งเนี่ยมันเป็นของเกมเมื่อกี้นี้ไปแล้วนะฮะถ้าผมจะโหลดตัว ค่าเดิมมาเนี่ยก็มากดที่ปุ่มโหลดนะครับ ตัวนี้นะฮะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตใหม่นะครับนี่สมมุติอาจจะเปิดเกมมาก่อนนะฮะ เกมกลับมาที่เกมเดิมนะฮะกลับมาเกมเดิมแล้วนะครับ กดมาที่รูปเฟืองนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เลือกมาที่บันทึกค่านะฮะแล้วกดโหลดนะครับ เห็นไหมฮะโหลดแล้วมาแล้วครับตามเกมที่เราตั้งนะฮะแล้วก็ สามารถ ใช้งานต่อได้ทันทีเลยนะครับก็ใช้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะถูกใจครับสำหรับคนที่หาแอปพลิเคชันประเภทที่ใช้ ในการคลิกอัตโนมัตินะครับ ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดแจ้งเตือนไม่พลาด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ